ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดูหลักสิบบน ดูหลักสิบบนนะเพื่อนนะคลิปนี้เอาสามสูตรชนให้เพื่อนดู สามสูตรชนนะเพื่อนนะหลักสิบบน ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักสิบบนสามสูตรนั่นเพื่อนนะ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนดูสูตรไปเลย ตัว มองเห็นไหมเพื่อน ผมก็เขียนได้ อย่างนี้แล้วเพื่อนว่า บางคนบอกว่า คลิป ล่างของเราเพื่อนบางคนคอมเมนต์มาว่า มองไม่เห็นตัว อืมเพราะว่าผมไม่ได้เขียนใหม่นะเพื่อนนะผมเอาสูตรเขียนตามตัวเลขแล้วที่นี่ ผมก็เลยถ่ายเห็นเพื่อนไปเลยมันก็เลย บางตัวจะตัวเล็กมากเลยเพื่อน <coughs> อันนี้ก็เขียนแล้วก็ยัง เขียนตัวใหญ่ไม่สวยเพื่อนเขียนตัวเล็ก เขียนตัวใหญ่ไม่สวยก็เลยได้เขียนตัวเล็ก อ่ะ มาดูหลักสิบนั่นเพื่อนนะ หลักสิบบนหลักสิบบน สามสูตร หมวดแรก ตำแหน่ง ตำแหน่งนั้นเพื่อนนะผมลืมบอกตำแหน่ง อันนี้เป็นสูตรใหม่ผมจะให้ตำแหน่งเพื่อนไป หลักหน่วยบน หลักร้อยครั้งที่สามนั้นเพื่อนนะหลักสิบครั้งที่สามยกมา คือไม่ต้องบวกแล้วตำแหน่งนั้นทำเลย มันมันที่ผ่านมามันเข้านั่นเพื่อนนะแล้วต่อไปไม่รู้จะเป็นยังไง หลักหลักหน่วยบนยกลงมาหลัก หลักร้อยกับ หลักสิบ หมุนครั้งที่สาม ยกลงมาเลยเพื่อนคือไม่ต้องบวกเอาตำแหน่งนั้นเลย แล้วก็มาบวกสองคงที่ตัวสีแดงนี่ ก็บวกทุกงวดเลยแล้วก็สูตรฝั่งขวามือก็ หลักพัน หลักร้อย หลักพันยกลงมาหลักร้อยยกลงมาหลักร้อยบน หลักหน่วยล่างยกลงมาบวกหนึ่งคงที่ อ่ะตำแหน่งทุกงวดผมเขียน ลงหมดทุกงวดแล้วนั้นเพื่อนนะแล้วก็บวกไปตามตัวเลขเลยเพราะว่าผม ทำให้ละเอียดให้นี่เลย อ่ะ เอานี่วงเลยมันจะได้นี่ งวดแรกออก ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดนั่นเพื่อนนะศูนย์เก้าเจ็ด มันเข้านี่เราบวก นี่เพื่อนนี่เจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นหก อืม งวดนี้ก็ เป็นหกเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนี่ยกหนึ่งมาเลย แบบนี้ทุกงวดนั้นเพื่อนนะเขียนลองลองทำดูผมเขียนไม่ว่าไม่ผิดแล้วละ ผมนั่งทวนตำแหน่งแล้วไม่น่าจะผิดแล้วล่ะเพื่อน นี่คือมันเข้าหลักสิบหลักสิบสองสูตรนั้นเพื่อนนะ ตัวที่เข้า ตัวนี้ แล้วก็มางวดถัดมา เข้า มางวดถัดมาเลขเจ็ด เลขเจ็ด งวดถัดมาเลขหก งวดถัดมาเลขเก้า เลขศูนย์ งวดถัดมาเลขสอง ถัดมาเลขแปด สองไว้ในวง งวดถัดมาเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขเลขเก้า งวดที่ผ่านมาเลขเก้า จริง ผมลืมเขียนตรงนี้นะเพื่อนนะผมจริงตรงนี้ต้องบวกสอง บวกสองหรือบวกหนึ่ง งวดถัดไปก็นี่เพื่อนนะงวดนี้มันได้เขียนอย่างนี้แล้ว มันนี้ได้เขียนอย่างนี้แล้วผมจริง ไม่ต้องบวกกลับกันอย่างนี้เพื่อนนะ นี่ผมได้บวกกลับกันแล้ว มันได้บวกกลับกันแล้วผมจริงได้เจ็ดอย่างเงี้ยได้เจ็ดแล้วบวกสองแล้วบวกหนึ่ง ได้เจ็ดบวกสองเป็นหกอย่างนี้งวดตัดไปเราค่อยไปเปลี่ยนใหม่นะเพื่อนนะมันจะเขียนง่ายกว่านี่ก็เหมือนกันเงินบวกเก้าแค่นั้นเอง อ่ะ งวดงวดนี้นั้นเพื่อนนะเพื่อนดูผมเขียนตัวชนให้เพื่อนเอาแล้ว ถ้าเกิดสูตรเขาเดินต่อนั้นเพื่อนนะมันก็จะได้ไม่กี่ตัวนะงวดนี้ผมผมนั่งทำดูแล้วเออ มันก็ดี อ้าว เสร็จแล้วไปดูอีก <coughs> ดูอีกสูตรหนึ่งนั่นเพื่อนนะ อืม ตำแหน่งผม บอกเพื่อนๆไปหมดแล้ว ผมเอานี้มาก็มันก็เหมือนเดิมแล้วเพื่อนแต่ว่าตำแหน่งผมบอกเพื่อนๆไปแล้ว ตำแหน่งนี้คือ ผมลืมบอกไปสรุปไปแล้ว หลักหน่วยบนนั้นเพื่อนนะเลขศูนย์ผมลืมบอกตำแหน่งไป เลขศูนย์นี่ นี่เลขศูนย์นี่ลงตำแหน่งอันแรก เลขศูนย์ เสร็จแล้วไปหลักร้อยหลักสิบครั้งที่สาม หลักร้อยหลักสิบครั้งที่สามผมลืมบอกตำแหน่งไป อ่ะบวก กันเหมือนเดิม มาสูตรฝั่งขวามือ หลักพัน หลักพันคือเลขห้า หลักพันคือเลขห้าหลักพันคือเลขห้า หลักพันหลักร้อยหลักร้อยเลขหก หลักร้อยเลขหก แล้วก็หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง บวกหนึ่งคงที่ เป็นหนึ่งเป็นสอง อ่ะ แต่ว่าตำแหน่งผมบอก หมดนั่นเพื่อนนะมันจะว่าไม่นี่อันนี้สูตรนี้ผมจะบอก งวดต่อไปผมอาจจะไม่บอกผมอาจจะเขียนลงไปเลยนะเพื่อนนะเพื่อนก็ลองลองไปทำตาม ที่ผ่านมานะมันเข้านะเพื่อนนะไม่รู้มันจะเดินไปกี่งวดหรืองวดต่อไปนี่จะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ สูตรเมื่อสูตรมันเดินมาเดินมาเรานำเสนอบางทีมันก็หลุดนะเพื่อนนะเอาไปดูอีก สูตรหนึ่งนะเพื่อนนะ ดูอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้เอาแค่ สองตำแหน่งทำเพื่อน เลขแปด แปด บวกหนึ่งเป็นเก้ายกลงมาอันนี้ผมเขียนงวดงวดนู้นไม่ได้เอาตำแหน่งอันนี้คือตำแหน่งเดียวกันทำ อ่างวดแรกได้เลขห้าผมไม่ได้เอาไอ้นั่นให้เพื่อนดู งวดแรกหลักสิบบนเลขสองงวดนั้น งวดนั้นออก ออกอะไรแปดห้าแปดห้า แปดห้าเอาแปด เอาเก้านั้นมาทำ หลักสิบบนเลขเก้างวดนั้นนะเพื่อน หลักสิบบนเลขเก้า เก้าสองแปด นี่ เก้าสองแปด คูณสองแปด แปดหลักหน่วยหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขห้า หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้าตัวนี้มาทำ แปดแปดกับห้าเป็นสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่อ่า ก็เข้า เข้างวดแรกที่นี่ที่เขียนนั้นเพื่อนนะแต่ผมมาเขียนไอ้นี่ลง ถ้ากับว่าเข้านั้นเพื่อนนะ เข้าหลักสิบงวดแรก แล้วก็มางวดถัดมาเลขสี่เข้า ตำแหน่งเดียวกันทำนั้นเพื่อนนะ เอางวดถัดมาเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขหก เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขเก้างวดที่ผ่านมา งวดนี้นะเพื่อนนะ งวดนี้เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์เลขสอง เข้าทุกตำแหน่งเพื่อนๆเข้าทุกตำแหน่งที่ผ่านมา ตำแหน่งผมลืมบอกเพื่อนๆไป งวดที่ผ่านมาหลักสิบบน เลขเก้า เก้าสองแปด หลักสิบบนนั่นเพื่อนนะ เก้าสองแปด หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขห้า หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้าตรงนี้ปลายมือนี้ แปดกับห้าเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ไม่ผิดตำแหน่งเพื่อน อ่ะผมเขียนชนให้สามสูตรนั่นเพื่อนนะ ชนให้สามสูตรหลักสิบ เอานี้เลยจะได้ได้ปิดตรงนั้นไป ปากกาปากกา มีเลข ตัวต่ำสุดเลขศูนย์นั่นเพื่อนนะสามสูตร เลขหนึ่ง หนึ่งมีสองสูตร เลขสองมีสามสูตร เลขสี่ เลขสาม สาม สูตรเดียว เลข เลขสี่ สอง เลขห้าหนึ่งสองสาม เลขห้า เลขหก หกมีสอง เลขเจ็ด เจ็ดมีสอง เลขแปดไม่มีสักตัวเลขเก้า เลขเก้ามีสามตัว หนึ่งสองสาม ที่ผ่านมามันชนเข้าเข้าหมดทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ว่างวดนี้เขาจะเป็นยังไงมันได้สี่ตัว ได้สี่ตัวนั้นเพื่อนนะหลักสิบบนงวดนี้ได้สี่ตัว เพื่อนว่าตัวไหนที่จะมานะ ลงให้มันหนีไปก่อนนั้นเพื่อนนะ สิบบนนั้นเพื่อนนะสิบบน เขียนให้บนแล้วสิบบน คลิปเลขล่างเราไม่ได้เขียนว่าเลขอะไรแต้มอะไรไม่ได้เขียน งวดนี้เขียนเป็นสิบบนไว้ข้างบนแล้ว ทาสีหน่อย อ่า ลงตัวเด่น เลขศูนย์ เลขศูนย์เลขศูนย์ เลขสอง เลขสองเลขสอง เลขห้า ห้าเลขห้า เลขเก้า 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 ได้สี่ตัวนั่นเพื่อนนะสี่ตัว อ่ะ ตัวไหนที่จะมาสิบบนนั้นเพื่อนนะตัวไหนที่จะมาสิบบน ตัวไหนที่จะมาสิบบน ผมชน เอาสูตรพวกนั้นชนเสร็จแล้วมันได้เหลือตัวเดียวไม่รู้จะเข้าไม่เข้าเพื่อนงวดนี้ ผมก็เลยก็ไม่กล้าเอามาชนให้เหลือตัวเดียวถ้ามาชนให้เหลือตัวเดียวมันก็จะ มันเสี่ยงความเสี่ยงเยอะถ้าถ้าชนแล้วตัวเดียวสูตรมันเดินเข้ามามันก็ผิดเป็น อ่าเอาสี่ตัวเนี่ยกำลังดีเพื่อน ถ้าเรามาชนให้เหลือตัวเดียวเนี่ยมันมันมันน้อยตัวไปแต่เหลือตัวเดียวจับแต้มมันมันก็ได้นั่นเพื่อนนะ จับแต้มมันก็ได้จับแต้มสองตะบนก็ได้ แต้มสองตะบนสูตรยาวของเรา อืม มาจับดูแล้วมันก็มันก็ได้แล้วทีนี้มันจะเข้าไหมเราก็ไม่รู้ เหลือตัวเดียว อ่าคลิปนี้ก็ให้เอาสามสูตรนี้ตัดออกไปเหลือสี่เหลือสี่ตัวนี้ก็ ก็ลองดูเพื่อนไปจับติดแต้มอีกทีหนึ่งมันก็เหมือนเดิม เหลือตัวเดียวกับเหลือสี่ตัวมันก็เหมือนกัน เพราะว่ามันเราจับด้วยแต้มแล้วมันก็ ตัวไหนที่จะเป็นไปได้อย่างนี้ก็ลองดูอีกทีนึงนะเพื่อนนะ อันนี้คือสิบบนอ่ะ ท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไปคิดให้ดีเพื่อน ที่ผ่านมาแล้วมันเข้าละที่ต่อไปนี่จะเป็นยังไงเดินยาวกว่านี้ก็ผิดนะเพื่อน เดินสามสี่งวดนี่กำลังดีนี่ก็มีนะเพื่อนนะก็ดี อ่าถ้าสูตรยาวๆบางทีมันก็ผิดเหมือนกับหลักสิบบนสามสูตรของเรายาวๆมา เดินมางวดที่ผ่านมามาสูตรเดียวนะเพื่อนนะ มาแค่สูตรเดียวงวดที่ผ่านมามาสูตรกลางสูตรเดียวเอาสูตรกลางมาตัดแล้วมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ผมนั่งทำดูแล้ว ก็เลย นี่แล้วที่นี่หลักสิบกลุ่มนี้มันไปชนกับ ที่ว่าผมให้เพื่อนไปคือว่า มาครบล่างนั้นเพื่อนนะที่ว่าผมเขียนคลิปล่างไปนะผมว่าอยู่ในกลุ่มนั้นอะ อยู่ในกลุ่มนั้นนะเพื่อนเอาหลักสิบตัวนี้ไปดูในกลุ่มนั้นมันมีมีตัวไหนบ้าง ผมเห็นว่าว่างวดก่อนนั้นน่ะ งวดก่อนนั้นงวดที่ผ่านมา สูตรครบล่างของเรา ก็ได้สองตัวบนนั้นเพื่อนนะผมนั่งดำดูแล้วเออสูตรนี้มันเข้านี่ว่างวดที่ผ่านมาเพื่อนกลับไปดูนั่นเพื่อนนะ กลับไปดูก็ได้ ผมไม่ได้เตรียมอันนี้เข้ามาให้เท่ากับว่า ผมนั่งดูแล้วครบล่างของเรางวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะงวดที่ผ่านมาแต่เราไปตัดออกตัดเลขล่างออกเลขบนก็เข้านั้นเพื่อนนะสูตรในสูตรนั้นนะงวดนี้ก็ผมว่าก็เข้าต่อนั้นเพื่อนนะ เข้าต่อ อ่าเพื่อนไปดูกลับไปดูเลยคลิปคลิปครบล่างเรานั้นเพื่อนนะ นี่เอาหลักสิบตัวนี้ไปไปตัดผมว่ามันมันเป็นไปได้นั้นเพื่อนนะตัดแต่ผมเขียนด้วยแต้มเสร็จแล้วเนี่ยมันมันมันได้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ